เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาลุยนะครับผมใน Goku GT Edition นะครับโดย cat ที่ใช้ในการเคลียร์วันนี้นะครับเพื่อรับเพชรนะครับ5เม็ดนั่นคือ Artificial Life Form นะครับผมก็เป็น cat ที่เซิร์ฟ Global ผมเพิ่งจะมีตัวนะครับแล้วก็แน่นอนว่าจะมาโชว์ให้ดูว่าความสามารถของ แกมมา1และแกมมา2จะแบกทีมนี้ได้หรือเปล่าต้องบอกว่าการมาของแกมมา1แกมมา2ทำให้ เหมือนกับชีวิตผมแม่งสบายอะ <laughs> ในเซิร์ฟ global นะเซิร์ฟ Japan ผมรู้สึกกลับไปกดดีว่า ID หลักเรานะครับแต่ทำรู้สึกเลยว่า ID รองมีไอ้2ตัวนี้เข้ามาแล้วแม่ง โอ้โห มันเก่งไปลุยกันเลย
Alright, let's do this.
เอาเป็นว่ามันเก่งมากๆเลยนะเว้ย ใครยังไม่มีนี่ผมรู้สึก เนาะคือแบบถ้าเกิดคุณ ยังไงอะมันเก่งจริงอะมันไม่ได้อวยแต่แบบ มันเก่งว่ะ <laughs> เอาตรงๆเลยนะคือมันเก่งอะ นี่คือขนาดนี้ยังไม่ได้อวยเนี่ย นะครับผมก็ เอาไว้ว่า ลองมายืมเพื่อนใช้ดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันเก่งยังไงนะครับสำหรับแกมมา1แกมมา2บอกเลยว่าแม่ง ทีเด็ดนะครับเล่นแล้วประทับใจมากเป็นตัวที่แบกได้จริงด่านไหนยากๆนะครับ ตอนนี้ผมพยายาม test เพื่อให้มั่นใจก่อนนะครับอาจจะมีรีวิวนะดูก่อนนะแต่แบบตอนนี้ประทับใจมากเลย แกมมา1แกมมา2คือแบบแรงมากแล้วแบกมากนะครับ2ตัวนี้ ใครต้องการหาตัวละครที่แบบดีๆนะครับ2ตัวนี้แม่งตอบโจทย์มากๆเลย1กับ2เนี่ย ดูดิว่าผมจะจบแบบเขาเรียกว่าแล้วจบเกมได้ไวป่ะ ไปเร็วๆเลยนะมาดูดิ มีสิทธิ์จบได้ไวเหมือนกันนะถ้าเอา2ตัวนี้มา แต่ถ้าเกิดเอาสีฟ้ามาจะจบได้ไวกว่านี้เพราะสีฟ้ามันตีเบิ้ลแต่นี่ เราต้องเอาเขาเรียกว่าเอาสีแดงนำนะเพราะว่ามันเป็นผู้นำแคทนี้ไง ดูดิมันตีดีเพื่อนมันตี6ล้านนะ มันตีแรงมากๆเลยนะ คือในความรู้สึกผมอะผมรู้สึก มันตีแรงแบบ แรงเว่อร์ๆเลยครับเพื่อนๆคือแบบโอ้โหมันตีแบบ คือตีอย่างนี้ ใช่ไหม คือตีอย่างนี้ไม่ต้องมีตัวอื่นก็ได้นะฮะบอกเลย คุณเริ่มใหม่ นี่ เป็นตัวที่ผมรู้สึกแบบแม่งไม่ค่อยคุ้มแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยคุ้มกับเม็ดที่ลงทุนไปนะ เท่ทำให้ตายเท่อย่างเดียวเลยนะยังแบบ อย่างอื่นยังไม่ค่อยว้าวนะ โอ้โหดูดิ <laughs> โดนโกคู100,000สงสัยจะ เขาเรียกว่าอะไรจะ no item ไม่ได้เลยว่าเพื่อน คูลเลอร์มันกากเกิน <laughs> คูลเลอร์สีเหลืองนี่คือแบบ เป็น LR ที่ผมมองว่ายังต้องการทีมนะ ไม่ใช่เป็นตัวแบบตัวแบกอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมนะ แต่โกคูแบกของจริง แต่สำหรับคูลเลอร์นี่ไม่ใช่เลยนะเพื่อน คูลเลอร์นี่รออีกยาวๆเลยฮะ แบบว่าต้องรอให้มันมีทีมที่ดีกว่านี้อะสำหรับผมนะ คือตอนนี้มันรู้สึกมันทำอะไรไม่ค่อยได้ ชอบนะแกมมา2เนี่ย มันตีรัวๆดีเพื่อน ใครเปิดได้ดาวลุงนี่ มันยิงที10 ล้านเลยเหรอวะ จริงไหม แกมมา2นี่พูดตรงนะ ใครเปิดได้ลุงนี่คือแบบเถื่อนมากนะ คือแกมมา1อ่ะ ผมมองว่าควรมีติด ID ไว้1ตัวพอ แต่ไอ้แกมมา2นี่ถ้าเกิดคุณไปจนมันดาวลุงได้นี่ ผมบอกเลยนะ แม่งสุด นะครับ คุณจะพบกับตัวละครติดบั๊กตัวหนึ่งเลย <laughs> มันโหดมาก นะครับ ในความคิดผมมันโหดมาก แกมมา2เนี่ยมันยิงมันเขาเรียกว่ามันยิ่งตียิ่งแรงนะครับผมมันโหดโหดจริงๆ นี่ผมยังไม่สแต็กทางด้านของ จอมันบูเลยนะ ไปด่านหลังจะไหวปะเนี่ย คูลเลอร์เอาหน่อยดิ ลบคำประมาทหน่อย คูลเลอร์ถ้าเกิด มันป้องกันเพื่อนได้ด้วยมันจะดีนะ คือแต่แบบ มันป้องกันแค่ตัวมันเองครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าแม่งเอ้ย ไอ้ความที่มันป้องกันแค่ตัวเดียวมันเองอ่ะ มันเลยรู้สึกแบบเฉยๆนะฮะ ก็คือตัวมันต้องโดนตีใช่ไหม ต้องโดนตีตายอ่ะ มันถึงจะคืนชีพอ่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนโดนนะ รู้สึกมันจะไม่คืนชีพให้เพื่อนนะ อันนี้ผมเลยรู้สึกว่าเป็นข้อแบบ ข้อด้อยของมันนิดนึงอ่ะ ตรงที่มันแบบ มันไม่ช่วยเพื่อนเลยอ่ะ โหดี5.6 ล้านเพื่อน ผมไม่อยากจะเปิดอีกเลยนะเนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่นไปด้วยแกมมาเนี่ย ผมไม่อยากจะเปิดอีกสักแบบมาอีกสัก2ตัวมาเปิดเส้นทางอ่ะ ด้วยความที่เป็นแกมมานะพูดจริงนะเถื่อนมาก แอบตึงอยู่นะ มา ยิงถ้าไม่ตายมาดิโกคู ลิงยักษ์ ยิงถ้าไม่ตายมาอยากดู เนี่ยสีแดงมันแทงได้หมดจริงๆนะเพื่อน มันลด damage ที่ได้รับลง 50% น่ะ ผมว่าไม่โหดมากเลยนะ <laughs> โหดจริงๆนะเว้ย แม่งลดเยอะด้วย 50% น่ะแล้วแบบลดแล้วไม่เงื่อนไขของ stack มันบวกเยอะอ่ะแล้วคุณคิดดูลดลง 50% น่ะ คุณจะโหดขนาดไหนอ่ะ โหดมากนะสำหรับผมคือโหดมากนะแกมมาหนึ่งอ่ะคือแทงแบบแทงหนาเป็นหนาสุดอะ เซลล์มาหน่อย เซลล์นี่ไม่แต่ ECA วะ <laughs> เซลล์นี่คือรอ ECA เดียวเลยนะน่าจะเก่งมากๆเลย โอ้โห 30,000 โอเค แกมมาเขาเรียกว่าอะไร แกมมา2ขึ้นมือแบบนี้ เราเก็บลูกแก้วให้คูลเลอร์ดีกว่าเพราะคูลเลอร์มีสิทธิ์ตายนะ โอ้โห 7.5 ล้านไม่เจ้าโอ้ยมึงจะโหดไปไหนเนี่ย โคตรโหด6 ล้านแล้วแกมา2ตามไม่ติด ขอตายเลยได้ไหมจบไป แกมา2เบิ้ลหน่อยลูก ทีนึงสวยนั่นแหละ ขอเบิ้ลแบบให้มันตายไปเลยอ่ะ โอ้โหอีกทีนึงก็ไม่ได้ไม่ได้คูลเลอร์เก็บงานหน่อยลูก โอเคคูลเลอร์เก็บงานนะครับ สวย เอาละ อันนี้ของจริงแล้วจะตายไม่ตายอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนโอ้โหแต่ข้างหลังมันโดนแบบ โดนยับเลยฮะ ผมว่ามันน่าจะใส่ทำให้ตายข้างหน้าใส่เราว่ะนี่ผมเดานะ ต้องบอกว่าผมเดานะ มาอุ้ยมันไม่ใส่ทำให้ตายใส่ข้างหน้าเรา <laughs> เวรแล้วกูเดาผิดตายแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยหลบอีก หวยแล้วเอ้ยแต่บูชนะทางไม่น่าตายหรอก เห็นไหมไม่ตายหรอกโดนถ้าไม่ตายก็ไม่ตายครับ โอเคมาเลยมายิงมา โอ้โหแสนเดียวเองสบายครับ เดี๋ยวเลิกก็ฮิวกลับมาแล้ว โอเคเหมือนเดิมนะคือแบบ เอาไปแท้งเหมือนเดิมนะครับ มา
Time to get serious.
ตายไหม ตายไหม
Gonna go
โกคูก็โกคูอะ ตายไปเลยไป เกลียดที่หน้านะโกคูตายไปเลย โอ้โหไม่ตายเลยเพื่อน มันถึกจังวะ โคตรถึก6,500,000อย่าหลบนะเว้ย ติดที่หน่อยแกมาสอง ติดขี้หน่อยดิ ติดขี้หน่อย ติดขี้หน่อยเร็ว ลูก ไม่ติดขี้น่าเสียดายตายไหมเซลเอาหน่อย เซลต้องติดขี้อย่างเดียวนะถึงจะเอาตายอ่ะ โอเคมันติดขี้จริงด้วยโอเคครับผมตัวท้ายแล้ว ต้องอย่างนี้เนาะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร เอาอย่างนี้แหละเพราะเรามีประกันตายไว้หนึ่งตัวไง คูลเลอร์ไปรับตีนดิโอ้โหคูลเลอร์ ไม่ต้องรับตีนแล้ว คูลเลอร์ตายไปเนี่ย โอ้โห400,000เพื่อน โอ้โหจะตายได้ อาจจะต้องใช้ item ว่ะ มีสิทธิ์ต้องใช้ item สูงเลยนะเพราะว่าแม่งโดนถ้าไม่ตาย ติดเบิ้ลเนื้อสวย เดี๋ยวดูนะว่า rotation หน้าเราออกมาเป็นตัวอะไรบ้างอ่ะ อ๋อออกเป็นบูเหรอ โห4 ล้าน ไม่ธรรมดานะ เฮ้ยบูมาก็โอเคนะ แต่มันต้องอย่างนี้เพื่อน ต้องอย่างนี้เนาะเพราะว่า200,000ไหวไหม เราอาจจะปิดเกมได้แต่ตรงนี้เลยก็ได้ไง ถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้ายิงโดนนะ ลองดูมา ติดคีขอให้แกมมา1ติดคีด้วยแกมมา2ติดคีด้วยตายผมบอกเลย 7,500,000 ถ้ามันไม่หลบนะมันตาย อีกทีนึงโอ้โถเอ้ย ประมาณ2หน่อย โอเค ติดคีขอเบิ้ลรัวๆเลย ผมอัพเบิ้ลเลยนะอัพเบิ้ลไปถึง9เลยนะ โอเค ผมบอกว่าตัวนี้ผมอัพเบิ้ลรัวๆ อัพเบิ้ลรัวๆ ทีนึงโอ้สวย3 ทีซ้อน จะมี4ไหมไม่มีหรอกมั้ง โอ้โห กูโดนแทงแล้วกูตายไหมเนี่ย ตายไหม โอ้โห คือแทงได้นะ แทงได้แบบสบายเลยนะฮะแกมมา สวยบู โอเคแบบนี้น่าจะจบแล้วนะฮะเธอหน้า แถมเซลล์ออกมาอีกนะฮะ เอ้าเซลล์ไม่ออกเหรอ เอ้าก็จบเกมไปเลยดิ <laughs> ฮ่าจริงด้วยวะวะ เรียบร้อยครับผมจบไปแบบ no item นะครับผมใน Artificial Life Form นะฮะก็สบายนะฮะแกมมา1แกมมา2แบกแบบ ชิวๆเลยนะครับผมเนาะก็โอ้โห เนาะก็เดี๋ยวพยายามหาไป test ด้วยเนาะไป test เรื่อยๆนะครับจริงอาจจะจริงๆผมน่าจะทำเวลาได้ดีกว่านี้นะคือมัวติดพูดไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมArtificial Life Form นะครับทางด้านของแกมมา1แกมมา2แบกนะครับสบายโคตรเลยนะครับเดี๋ยวคงต้องเดี๋ยวจะมีคลิปแกมมาออกเรื่อยๆแหละเพราะว่าเป็นตัวที่ดีนะผมแนะนำว่าควรเปิดอย่างน้อยให้มีติด ID ไว้สักตัวหนึ่งมันเก่งจริงๆนะไอ้2ตัวนี้เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม